You are the violence pulling me down. You are the silence.
สวัสดีนะครับ มาเจอกับเราอีกแล้วนะครับ ตามไปกางเต็นท์ EP ที่ 3 นะครับ วันนี้ก็จะมีสมาชิกมากันครบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกางผ้าใบสำหรับเตรียมที่นั่งสถานที่นั่งก่อนนะครับ ก็ที่เดิมนะครับ หาดทุ่งไข่เน่าอำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรนะครับ วันนี้สมาชิกมาโดยพร้อมเพรียงกันเลยนะครับ ก็คนละไม้คนละมือนะครับกางผ้าใบ เตรียมที่นั่งนะครับ แล้วก็เตรียมอาหาร จิบเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ วันนี้มากันครบ บรรยากาศนะครับ ก็ร่มรื่นลมพัดเย็นสบายเลยนะครับ เหมาะแก่การกางเต็นท์มากเลย วันนี้เราก็มากัน 7-8 คนอีกแล้วนะครับ สมาชิกก็มากันครบเลย เมื่อระหว่างกางเต็นท์นะครับ วันนี้ก็จะมีเมนูนะครับ เป็นเนื้อย่างนะครับ ถือว่าเนื้อนี้เป็นเนื้อที่พรีเมียมเลยนะครับสำหรับใครหลายคนที่เป็นสายเนื้อนะครับ แนะนำเลยนะครับ กับรุ่งฟ้าฟาร์มนะครับ อันนี้เนื้ออย่างดีเลยนะครับ ก็ถ่ายตะเกียงนิดนึงนะครับ แอบถ่ายนะครับ อันนี้นี่ก็มีอัพรูปลงโซเชียลกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสเต็กนะครับ สเต็กเนื้อนะครับ ถือว่าเนื้อเนี่ยมีรสชาติที่พรีเมียมมากเลยนะครับ พี่ชุนนะครับก็นั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ พูดคุยกัน ถ่ายรูปอัพรูปลงโซเชียลไปต่างๆนานานะครับ เสพบรรยากาศธรรมชาติโอ้โหนี่มันเท่จริงๆเลย โหเฮ้ยติดไม่ติดนะ ติดแล้ว ขึ้นเลยน้อง เดี๋ยวพี่จะพาน้องไปเที่ยว อย่าทำอย่างนี้เลย สอนรอฉุนด้วย
ทำไมถึงทำกับฉันได้ ฆ่าฉันตายแล้วความเจ็บเธอจะหายแค้นใจได้หรือ โลกคงระบือร่ำลือว่าเธอแก้แค้นยิ่งใหญ่ ปล่อยคนผิดให้ลอยนวลส่วนฉันสิเธอ ทำลายสาสมใจไหม
You are the violence
ช่วงท้ายนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ นั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ พร้อมกับฟังเพลงเบาๆนะครับ ฟังเสียงคลื่นนะครับ เป็นการเสพบรรยากาศจากธรรมชาตินะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะครับ แล้วจะเจอกันใหม่นะครับกับ EP ต่อไปนะครับ
The past keeps following me, 'cause you're a dark passenger. I can't help when you take control of me, 'cause you're a dark passenger. You're pulling so deep inside of me, 'cause you're a dark passenger. I can't help when you take control of me, 'cause you're a dark passenger. You're pulling so deep inside of me.